สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คลิก 125i นะครับ รวมถึงน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูอุปกรณ์เลยหลักๆ ก็จะมีน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ซิก M9 ความหนืดเบอร์น้ำมันเครื่องอยู่ที่ 10W40 ครับ ขนาด 800 มิลลิลิตรนะครับ ก็คือจะใช้ตัวนี้เลย เป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย ผมจะใช้ของโมตุลนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นบล็อกนะครับ ตัวนี้ก็คือหลักๆเลยจะใช้บล็อกเบอร์ 12 เปลี่ยนรูถ่ายน้ำมันเครื่องด้านล่างเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นครีมหนีบฝาเปิดที่ใช้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ด้านบน แล้วก็จะเป็นตัวทีเบอร์ 10 ตัวนี้จะเป็นตัวทีเบอร์ 10 ที่ใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ จะขันน็อตก็คือน้ำมันตัวนี้เฟืองท้าย หลักๆก็อุปกรณ์และเครื่องมือก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเฟืองท้ายจะเป็นยังไงมาติดตามนะครับ ก่อนอื่นผมจะใช้คีมนะครับหนีบฝาจุกตรงบริเวณเติมน้ำมันเครื่องออกก่อน เพื่อให้อากาศสามารถไหลเข้าไปได้นะครับ เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องออก น้ำมันเครื่องจะได้ไหลออกได้ดีครับ ตัวนี้จะมีน็อตเบอร์ 12 นะครับ ที่ใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่บริเวณด้านล่างเครื่องนะครับ บริเวณแถวๆคอท่อ ใกล้ๆขาตั้งคู่นะครับ ก็จะมาขันน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ปล่อยน้ำมันเครื่องให้ไหลลงใส่ถาดที่เราเอามารองไว้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่เราขันออกนะครับ ก็เอามาเช็ดทำความสะอาดพวกคราบน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยออกให้หมดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนไอ้ตัวแหวนกัดรองกันซึมด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็เช็ดทำความสะอาดดีๆนะครับ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาด เวลาขันกลับเข้าไปน้ำมันจะได้ไม่ซึมนะครับ ต่อมาก็ตั้งรถให้ตรงนะครับ เพื่อที่ว่าน้ำมันที่อยู่ในเครื่องจะได้ออกมาให้หมดนะครับ จะได้ออกมาให้เยอะที่สุด หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก่อนขันน็อตเข้าไปก็ ควรจะเช็ดทำความสะอาด บริเวณ ใต้เครื่องนะครับ บริเวณที่เราจะขันน็อตเข้าไปว่า มีพวกคราบเศษน้ำมันหรือว่าเศษ ทรายเศษอะไรหรือเปล่าที่ไปติดอยู่ ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าถ้ามีเศษหินเศษทรายติดอยู่เวลาขันน็อตเข้าไปมันอาจจะทำให้ แหวน มันไม่สนิทแล้วทำให้น้ำมันเครื่องซึมออกมาได้ นะครับ จุดนี้ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายเองเราก็เช็คตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ขันน็อต ให้แน่นนะครับ ขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องให้แน่น แต่การขันก็ขันแค่ให้พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าไม่งั้นอาจจะทำให้ เกลียวน็อตรูดได้ หลังจากนั้นก็ หลังจากขันเสร็จก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง นะครับพวกคราบน้ำมันที่ติดอยู่บริเวณหัวน็อต อะไรเงี้ยก็ใช้ผ้า สะอาดเช็ดออก จะได้ไม่มีพวกคราบน้ำมันที่ติดอยู่บริเวณหัวน็อตนะครับ ต่อไปจะเป็นการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ โดยผมจะใช้ กรวยวาง นะครับ เพราะว่าจะ ทำให้น้ำมันไม่หกแล้วก็เติมง่ายนะครับ แล้วก็ ก้านวัดน้ำมันตัวที่เราถอดออกมาเนี่ยก็เอามาเช็ดทำความสะอาด เพื่อไม่ให้มีฝุ่นอะไรติดนะครับ เข้าไปในเครื่องยนต์เวลาเราใส่กลับเข้าไป และอีกอย่างเวลา เราวัดน้ำมันเครื่องจะวัดง่าย ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องที่เราจะเติม ลงไปนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่ แล้วก็ทำการเจาะ ให้เรียบร้อย ตัวนี้คือระดับน้ำมันเครื่องนะครับ800 มิลลิลิตรก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็เท เข้าไปในเครื่องยนต์เลย ที่ให้ดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาของเก่าที่ถ่ายออกมาเนี่ยเทกลับเข้าไปในขวดแล้วจะเช็คดูว่า น้ำมันเครื่องที่ มันขาดเนี่ยมันขาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางที น้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้ามันขาดมันก็อาจจะบ่งบอกเราได้ว่า เครื่องหลวมหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าในเครื่องยนต์ อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยจะต้องเอามาเช็ค ทุกครั้งว่ามันขาดไป เยอะแค่ไหน ส่วนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ผมจะเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่ 2,000 กิโลต่อ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย 4,000 กิโลต่อ 1 ครั้ง โดยประมาณ ต่อมาก็ ผมก็จะตั้งรถให้ตรงนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะเช็คระดับน้ำมันเครื่องที่เติมลงไป โดยใช้ก้านวัด เสียบเข้าไปนะครับ ไม่ต้องหมุนเข้า นะแล้วก็เอาขึ้นมาดู ประมาณนี้ก็คือมันติด ปลายขึ้นมา ตรงที่เข็มวัดนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยก็คือน้ำมันเครื่องก็คือมีในเครื่องปกติ เพราะว่าเราเพิ่งเติมเข้าไปใหม่อยู่แล้ว นะครับก็ขันเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็เช็ดทำความสะอาด หลังจากนั้นก็ใช้คีมนะครับ หนีบ ฝาปิดน้ำมัน ขันให้แน่นนะครับ ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ต่อไปผมจะมาเทน้ำมันเครื่องเก่านะครับที่ถ่ายออก เข้าขวดน้ำมันเพื่อเช็ค ระดับน้ำมันที่มันขาดนะครับว่า จากที่เราใช้งานมา 2,000 โลเนี่ยมันขาดมากน้อยแค่ไหน ก็หลังจากที่เช็คดูแล้วนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องก็จะขาดอยู่ราวๆ 80 ถึง 100 มิลลิลิตร ก็ถือว่า ยังปกติอยู่ครับยังขาดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่มันยังค้างอยู่ในเครื่องยนต์ ต่อไปก็จะเป็นการถ่าย น้ำมันเฟืองท้าย นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่ 2 ตัวนะครับตัวนี้คือ ตัวเติมส่วนตัวล่างตัวนี้จะเป็น ตัวถ่าย นะครับจะมี2ตัว ที่เราต้องขัน ออก นะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดเรือนเฟืองท้าย นะครับเวลาเราถอดเฟืองท้าย ต้องขันตัวนี้ด้วยแต่ถ่ายหลักๆจะมีตัวนี้ ตัวที่ใช้เติมแล้วก็ตัวด้านล่างนี้จะเป็นตัวใช้ถ่ายน้ำมันเครื่อง สังเกตจะมีแหวนรองกันซึมนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้วิธีการเอียงรถช่วยนะครับ โดยการตั้งขาตั้งเดี่ยว แล้วก็ขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็เอียงรถเทไปทางด้านซ้าย เพื่อที่ว่าเวลาขันน็อตออกเนี่ยน้ำมันในเรือนเฟืองท้ายจะได้ไหลออกสะดวกนะครับ ตัวนี้หลังจากขันน็อตออกมาเสร็จเนี่ย สังเกตดีนะครับ 2ตัวความยาวจะไม่เท่ากัน ตัวนี้ตัวยาวเนี่ยจะเป็นตัวด้านล่าง จะเป็นตัวที่ใช้ถ่าย ก็คือรูนี้ครับ รูด้านล่าง ส่วนตัวนี้ตัวสั้นจะเป็นตัวเติมก็คือรูด้านบนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาขันน็อตตัวยาว คือตัวด้านล่างนะครับ ขันกลับเข้าไปนะครับ ปกติคือผมจะไม่ค่อยชอบเอาบล็อกลมยิงเข้าไปนะครับ ผมจะใช้มือขัน เพราะว่าถ้าเอาบล็อกลมยิงเข้าไปเลยอ่ะ มันจะมีโอกาสที่ว่าอาจจะเกลียวรูดอะไรได้ แต่ก็ทำได้ครับ แต่ต้องใช้มือขันตามเกลียวเข้าไปก่อน เข้าไปให้สุดก่อน แล้วค่อยใช้บล็อกลมยิง แต่ผมจะใช้มือมากกว่านะครับ ใช้เป็นแบบตัวทีขันอย่างเงี้ย มันจะกะแรงอะไรได้ดีกว่านะครับ ต่อไปก็จะมาขันน็อตให้แน่นนะครับ ก็คือขันเข้าไปแค่ให้ตึงๆมือพอนะครับ เพราะว่าถ้าอัดจนแน่นเลยเนี่ย มีโอกาสที่ว่าเกลียวจะรูดได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกลียวรูดนี่ก็คือต้องไปตับเกลียวอะไรงานใหญ่เลย ต่อไปจะมาเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ถ้าเป็นหลอดแบบนี้คือก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดตรงปลายออกเลยให้แหลมๆนะครับ แล้วค่อยเติม ถ้าตัดออกมาแล้วก็ประมาณนี้ครับ ตัดให้แหลมๆเลย แล้วก็เสียบเข้าไปในรูเติมน้ำมันครับหลังจากนั้นก็ใช้น็อตนะครับ ตัวสั้นก็คือตัวบน ขัน ยึดเข้าไป เช็คความแน่นของน็อต ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็ดพวกคราบน้ำมันที่มันติดอยู่ตามหัวน็อตออก การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย ก็มีประมาณ เท่านี้นะครับ ขั้นตอนอะไรต่างๆ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ